K News ขวัญตาเสิร์ฟข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านครับวันนี้ ประเด็นสำคัญ เรื่องที่พวกเราจับตามองกันเป็นระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมา คอยลุ้นคอยคาดการคาดเดาทายว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ในที่สุดวันนี้ก็ สิ้นสุดของการรอคอยเป็นที่ทราบกันเฉกเช่นเดียวกันว่า นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ได้รับ การโหวต แทบจะทุกเสียงนะครับเป็นมติเสียงส่วนมาก ในการที่จะ คัดเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ทั้งนี้ยังได้มีการ ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย รองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเหรัญญิกต่างๆนานา เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะประเด็นกันในวันหลัง วันนี้เราจะเอาแบบสั้นๆสักสิบนาที การที่ เป็นข่าวคราว พูดคุยกันว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นอีกแล้วกับนายอนุทินชาญวีรกูล กรณีที่ มีนัดหมายที่จะเดินทางไปคุยเรื่อง ข้อพิพาทไปเจรจากับกัมพูชาในเวทีกลางคือประเทศมาเลเซียที่ผ่านมานะครับ แต่กลับไปมีการเซ็น ข้อตกลงหรือเรียกว่า เอ็ม โอ ยู กรณีเรื่องของแร่แรเอิร์ธ ที่ไปเซ็นลงนามร่วมกับนายฮุนมาเน็ตกับนายโดนัลด์ทรัมป์ สิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนมองว่าเป็นการที่กระทำ ลักษณะที่ว่าหมิ่นเหม่หวาดเสียว อันตรายที่สุดต่อการที่จะมีความเสี่ยง เนื่องจากว่าการกระทำของนายอนุทินไปทำเรื่องใหญ่โต ไปนำสิ่งที่เรียกว่าเป็นทรัพยากรของประเทศชาติ ไปใช้ ในการที่จะหาผลประโยชน์ต่ออะไรก็ตามมันมีรัฐธรรมนูญมีกฎหมายบัญญัติไว้ พี่น้องจึงเป็นห่วงว่าในการนี้นายอนุทินผู้เป็นนายกไม่ได้มีการปรึกษาประชาชนไม่ได้มีการแจ้งให้กับครม.ทราบ ไม่ได้มีการแจ้งที่รัฐสภา ตามที่มีระบุบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด จึงมองว่าเป็นการสุ่มเสี่ยง อย่างนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะอ่านเนื่องจากเป็นรายละเอียด ที่ละเอียดอ่อนจริงๆมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ของรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับที่บอกว่าการที่จะทำข้อตกลงอะไรก็ตามแต่นี่คือให้ใช้ในทุกรัฐบาลนะครับที่เขาระบุมาบัญญัติไว้ บอกว่า รัฐบาลจะต้องได้รับความเห็นชอบโดยรัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนเสียก่อน ในการที่จะไปพูดคุยทำข้อตกลงที่จะต้อง ให้ออก ราชบัญญัติตามเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงนั้นๆตรงนี้เขาบอกว่าก่อนการดำเนินการ อะไรก็ตามเพื่อทำข้อตกลงใดๆก็ช่าง รัฐบาลต้องให้ข้อมูลและรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนก่อน เห็นไหมครับ ก่อนการดำเนินการเพื่อทำข้อตกลงใดๆรัฐบาลต้องชี้แจงต่อรัฐสภา ให้เห็นชอบว่าจะไปเจรจา กับต่างประเทศประเทศไหนก็ตาม จะไปพูดเรื่องอะไร นั้นหมายความว่า มันเป็นเรื่องสำคัญถ้าเป็นเรื่องของต่างประเทศ เรื่องคาบเกี่ยวกับ ข้อพิพาทชายแดนยิ่งหนักไปใหญ่ จะต้องแจ้งว่าวันนี้คุณเดินทางไปคุณมีนัดหมายไปคุณจะไปทำอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง แต่ มันมีสิ่งแทรกซ้อนออกมามันมีสิ่งที่โผล่ขึ้นมามากมายมหาศาล ว่าการที่สำคัญที่สุด ที่ยกเป็นเรื่องจะต้องไปคุยกันในวันนั้นกลับไม่มีการชี้แจงความคืบหน้า กลับมีเรื่องราวอื่นๆที่เป็นประเด็นแทรกซ้อนขึ้นมานอกเหนือจากการที่ได้แจ้งให้ประชาชนและรัฐสภาทราบใช่ไหมครับ นี่หนำซ้ำเขายังบอกว่าเมื่อลงนามข้อตกลงใดๆแล้วจะต้องให้ประชาชนเข้าถึงรายละเอียดของหนังสือสัญญาได้นั่นหมายความว่าจะต้องเปิดเผย และแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างว่าวันนั้นคุณไปทำอะไรบ้าง ไม่มีการที่จะ ปกปิดประชาชนได้ประชาชนต้องการที่จะรู้ต้องรู้ได้ใช่ไหมครับ พี่น้องจึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่อันตราย แต่ถ้าว่าผมขออนุญาตเรียนกับพี่น้องทุกท่าน ให้เกิดความผ่อนคลายลงไปในเรื่องราวเหล่านี้ เห็นไหมครับ นายอนุทินบอกว่าการลงนาม เอ็ม โอ ยู แร่ธาตุหายากอยู่ภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญประเทศไทย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาบอกว่าเขากระทำโดยการถูกต้อง ไม่ได้กระทำผิดกฎหมาย ใช่ครับนายอนุทินพูดถูก ผมจึงจะนำเรียนท่านเป็นลำดับตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับ เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จู่ๆจะไปจับมือเซ็นเรื่องต่างๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นล้วนแต่เชื่อมโยงกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการล้มนายกแพทองธาร ให้ได้มาถึงซึ่งวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องราวเดียวกัน ที่ผมขึ้นภาพ ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี ต้องยอมรับว่าล้วนอยู่ในห้วงระยะเวลา ที่มีการกระทำเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา ขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพ หากผิดพลาดประการใดขออภัย เนื่องจากว่า รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ที่ผมพูดมาสักครู่นี้ มันมีการถูกพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการแก้ไขใหม่ ตั้งแต่ยุคนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาถึงยุคนายก ยิ่งลักษณ์ก็ไม่สามารถที่จะ ให้มีการผลักดันให้แก้ผ่านพ้นไปได้ จนมาถึงยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อปีพอศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้านะครับ ช่วงนั้นพลเอกประยุทธ์เป็นนายก และ มาตราหนึ่งเก้าศูนย์ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ ได้ถูกแก้ไข ไปอยู่ในหมวดของมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังว่าทำไมนายอนุทินบอกว่าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญถูกต้องครับ เนื่องจากว่า มาตราหนึ่งเก้าศูนย์ของรัฐธรรมนูญมีการ ปรับ มีการแก้ไข ขึ้นมาใหม่ ไปเขียนเอาไว้ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดผมจะย่อเนื้อหาแล้วก็สรุปสาระสั้นๆคือเขากำหนด ลักษณะ ของข้อตกลงระหว่างประเทศที่ต้องถูกตรวจสอบ คล้ายๆกับอันเก่าที่ผ่านมา ที่อยู่ในมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ แต่ถ้าว่ามีการตัดขั้นตอนในการทำหนังสือ สัญญาต่างๆนะครับ การที่มีขั้นตอนต่างๆ เหมือนหนึ่งเก้าศูนย์จะให้ประชาชนทราบก่อนจะเรียนต่อรัฐสภาก่อน ตรงนี้มีการแอบตัดออกไปเป็นบางข้อเช่น การกำหนดให้รัฐบาลต้องให้ข้อมูลและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนดำเนินการตรงนี้ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ ในฉบับที่แก้ไขเนี่ยจะเป็นการแอบแก้ หรือลักหลับลักไก่ก็ตามแต่ตรงนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็การกำหนดให้รัฐบาลต้องชี้แจงต่อรัฐสภา และเสนอกรอบการเจรจาให้รัฐสภาเห็นชอบก่อนการดำเนินการ อันนี้เคยมีใน หนึ่งเก้าศูนย์ ตัวเก่า ใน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 ที่นี้ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่สังเกตไม่อะไรเราจะไม่ทราบถึงการ มีการเคลียร์ทางใช่ไหมครับการที่ไปแก้ไขในจุดที่ จะสามารถทำได้โดยไม่ต้องบอกประชาชนไม่ต้องรายงานต่อรัฐสภาและกลับมาแล้ว ไม่ต้องบอกว่าไปพูดไปทำเรื่องอะไรมาบ้างเห็นไหมครับ ถือว่าเขาได้ไปกระทำสิ่งเหล่านี้ อะไรก็ตามที่พวกเราตั้งเป็นข้อครหาข้อสงสัยแต่เขามองว่า เขาทำตามกฎหมายทุกอย่าง ทีนี้พูดภาษาชาวบ้านภาษาง่ายๆเรามองว่าโอ้โหไปทำขนาดนี้ ไม่ปรึกษาประชาชนเอาละไม่บอก ไม่มีการที่จะ ชี้แจง แม้กระทั่งกลับมาถึงแล้ว มันเป็นการที่ว่า ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยครับ คิดว่าผิดแน่ๆ ยังไงก็ ไม่สมควรที่จะกระทำแบบนี้ต้องมีความ ถ้าเกิดรู้ว่าไม่ผิดกฎหมายก็ตามแต่จะต้องเกรงใจกันบ้างใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่า ตรงนี้เขากระทำหน้าตาเฉยเพราะว่าเขารู้แล้ว ว่าเขาจะต้องมีเป้าหมายไปทำอะไรพี่น้องลองเชื่อมโยงดูทีนี้ ตั้งแต่ยุคไหนยุคไหนพยายามที่จะมีการผลักดันให้แก้ไขสิ่งเหล่านี้เป็นการปูทาง เรียกว่า ลักษณะเดียวกันกับ มีอุปสรรคอะไรก็ตามขวากหนามจะต้องเคลียร์ให้เรียบ นั้นหมายความว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้าไหมครับผมสงสัยแบบนี้ได้ไหมครับ อะไรก็ตามนะครับผมไม่ได้ระบุเฉพาะเรื่อง แร่ ตรงนี้กับนายทรัมป์นี้ไม่ครับผมรวมถึงทุกอย่างที่ มันเป็นสิ่งหลักประเด็น โดยตรงที่นายอนุทินกระทำอยู่ขณะนี้ มีอะไรไปพัวพันไปเกี่ยวข้องแต่กับชายแดนแต่กับต่างประเทศอยู่ขณะนี้ มันเป็นการที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ต่อพี่น้องคนไทยหรือประเทศไทยก็ว่ากันไปอีกอย่างอันนี้มันไม่ใช่ทำอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนี่มันมีแต่ข้อเสียใช่ไหมครับ ก็คือสรุปง่ายๆตัวรัฐธรรมนูญมาตราเดิมเกี่ยวกับการกระทำที่ไปทำในชายแดนในต่างประเทศเนี่ย อันเก่ามันจะต้องให้เปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนทราบ และขออนุมัติจากสภาก่อนที่จะไปเจรจาแจ้งทุกเรื่องจะไปพูดอะไรแจ้งหมด อันเก่าระบุแบบนี้แต่ถ้าว่าอันใหม่ เป็นการที่ไม่บังคับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยไม่จำเป็นจะต้องชี้แจงไม่ต้องบอกประชาชนก็ได้ว่าคุณไปพูดเรื่องอะไร เห็นไหมครับ ท่านลองดูนะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่ง อันเก่าคือมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ ฉบับปรับปรุงแอบแก้ไขใหม่ คือมาตราหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ ตรงนี้มันมีความสำคัญโอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลย ต่อไปนี้ ในเรื่องที่พวกเรา กังขากลัวว่ามันจะเป็น อย่างนั้นอย่างนี้ที่จะไปยกดินแดน ซึ่งรัฐบาลนี้เคยกล่าวหาให้กับรัฐบาลเพื่อไทยในการที่ใช้คำว่าขายชาติขายแผ่นดินก็ตามแต่ไปมีส่วนรู้เห็นสนิทสนมกับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วแต่ แต่ว่าตนเองนั้นเป็นผู้กระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วโดยเฉพาะวันนี้เราได้เห็นถึงกรณีที่ว่า รัฐธรรมนูญตรงนี้ที่เราเคย มีความอุ่นใจ มีความสบายใจว่ามีตรงนี้กั้นไว้อยู่ ถ้าเขากระทำสิ่งเหล่านี้โดยไม่บอกเราแอบไปกระทำสิ่งต่างๆอะไรก็ตาม ในที่สุดเขาจะต้องรับโทษแต่ไม่ครับโอ้โหเขาไปแก้ไขเรียบร้อยปูทางให้ตนเองเคลียร์ทางที่จะเดินไปในทิศทางเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ สำคัญมากครับในลักษณะแบบนี้ขณะเดียวกันที่ มีเรื่องวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลนั่นแหละครับ แต่ถ้าว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมีการยื่นที่จะแก้กฎหมายต่างๆทั้งกฎหมาย พระราชบัญญัติประกอบเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เป็นการแก้กฎหมายที่จะนำไปสู่ ประโยชน์ของตนเองหรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับล่าสุดนี้เห็นไหมครับ บอกว่าผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยร่างกฎหมายปกครองท้องถิ่นสี่ฉบับ ปกครองท้องถิ่นก็คือพวกอบตนายกต่างๆเทศมนตรีเทศบาล เขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเสนอโดยนายอนุทินชาญวีรกูล มีการที่จะต้องการให้เพิ่มโอกาสคนรุ่นใหม่ ดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นจากเดิมเนี่ยต้องมีอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์ใช่ไหมครับ ที่จะเข้าไป ดำรงตำแหน่งในฐานะผู้บริหารนะ แต่ตอนนี้ เขาแก้เป็นยี่สิบห้าปีลดลงมาอีก เท่ากับว่าต้องการที่จะให้เด็ก ที่อายุถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยสามารถเป็นผู้บริหารในส่วนท้องถิ่นได้แล้ว และที่สำคัญ มีการยกเลิกวาระ การดำรงตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ที่ระบุไว้ว่าจะต้องได้แค่สองสมัย ยกเลิกแล้ว ทีนี้ก็หมายความว่า ใครก็ตามอยู่ในตำแหน่งไหนก็ช่างในท้องถิ่น นายกอบตนายกเทศบาล อยู่ได้ยาว ชนะแล้วชนะอีกเป็นแล้วเป็นอีกวนแล้วเลือกตั้งวนอยู่อย่างนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นการปูทางนำไปสู่การครองอำนาจ ของกลุ่มบุคคลบุคคลหนึ่งที่ชอบกระทำสิ่งเหล่านี้อยู่จนเป็นนิสัยใช่ไหมครับ นี่แหละครับระหว่างที่พวกเราไป มีการถูก การปั้นข่าวต่างๆยกขึ้นมา ให้พวกเราเบี่ยงเบนความสนใจไปมองในจุดนั้น เขากระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านพ้นไปหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว เป็นที่น่าขบคิด ว่านับวันยิ่งเข้าไปในประเด็นที่พวกเราเคยคุยกันก็คือการอยากจะมีอำนาจเข้ามามีบทบาทในการบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ต้องการที่จะ มาจัดการสิ่งดีๆให้กับประชาชนให้กับประเทศชาติ แต่มาวางตัวบุคคลมาวางจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆที่จะ ให้ตัวเองครองอำนาจได้นานที่สุดนั่งอยู่ในอำนาจได้มากที่สุด เห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่ไม่คุยก็ไม่ได้ เขาทำเห็นไหมครับ พี่น้องต้องจับตามองให้ดีแต่ถ้าว่ามันมาถึงขนาดนี้ ก็ว่ากันไปมันจะมีอะไรบรรลัยได้มากกว่านี้ มัน ไม่รู้จะแก้ไขกันด้วยวิธีอย่างไรทุกคนต่างรู้ปัญหาเช่นเดียวกัน รู้ลึกรู้มากรู้น้อยแตกต่างกันไปนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหาหลักๆรู้แล้ว แต่ว่าการที่เราให้โอกาสเขา มาเป็น ผู้นำในการบริหารราชการแผ่นดินมาเป็นนายกมาเป็น คณะรัฐมนตรีนะครับ อย่าลืมว่าวันนั้นถ้า ไม่มีพรรคส้ม ไปอุ้ม ให้เขาขึ้นมาได้แบบนี้มันก็ไม่เกิดภาพนี้ ท่านจำได้ไหมครับ ระยะเวลาเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะเปลี่ยนบทบาทชีวิตทางการเมืองและทุกเส้นทางของ รัฐบาลชุดนี้ ร่อแร่จะไปอยู่แล้ว คดีโกงสวคดีเขากระโดง คืบหน้าไป จนกระทั่ง เรียกว่า จะเอาตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมารับโทษ อยู่แล้ว กับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นและพรรคส้มเป็น ที่ต้องยอมรับว่าพรรคส้มนั้น ได้มีการปลดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความผิดค้องคอของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้อยู่ออกให้และ อุ้มชูหนุนขึ้นไปให้มีอำนาจยิ่งกว่าเดิมอีก ไปปัดเป่าคดีความไปยื้อไปยุติคดีต่างๆนานาที่ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับข้อครหาของตนเอง นี่ครับ น่าเสียดายมากครับวันนั้นถ้าเกิดมีการตัดสินใจอีกแบบหนึ่งภาพประเทศไทยวันนี้ก็คงจะมีความหวังมากกว่านี้ ตรงนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง รัฐธรรมนูญสั้นๆตรงนี้ ที่พี่น้องคนไทยยังคิดอยู่ว่าจะเป็นจุดตายเป็นจุด สุดท้ายที่นายอนุทินไม่สามารถจะ ไปต่อได้เนื่องจากแค่ เรื่องราวข้อมูลเนื้อหาสาระที่เซ็นอยู่ในหนังสือ MOU กับนายทรัมป์นั้นก็หนักพอแล้ว ยังมีการขัดต่อรัฐธรรมนูญอีกก็ยิ่งหนักไปอีกมันจะอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่ามันมีความเป็นจริงอีกแบบหนึ่งที่เขามีการแก้ไขไว้เรียบร้อยปูทางไว้ให้ตนเองผมจึงได้นำเอาสิ่งที่พอจะมองเห็นอยู่บ้างมา พูดคุยมาอธิบายขยายความให้พ่อแม่พี่น้องฟัง อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบพระคุณทุกการรับชมทุกๆท่าน K News ขนตาเสือข่าวโดยผมเกียรติศักดิ์ขอบพระคุณมากครับ